เราเข้าไปนั่นได้เราเข้าไป
แฟนกัน ฮะ ที่อะไรพี่
ที่ไฟโรงแรมมันต้องนี้
เออในโรงแรมเลย
เดี๋ยวเราไปทำข้างใน
ดู ในโรงแรมเลยห้องเปิดแอร์ฉ่ำเลย
เอาพรุ่งนี้มีเครื่องกลับเลยเหรอ
เขาบอกมีเครื่องมาจากอุดรจริงผมรู้
ขอบคุณนะ
รายการแบบพวกรายการนะ
เขาบอกดีคอยมา
เออ
มากูก็ได้กลับ ไม่มาต้องนก
<laughs> เอามันมากี่โมงละเครื่องอ่ะไม่รู้ กูมึงใส่กี่โมง
กูบรรยายเช้าครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้ว
กองบิน
อ๋อแล้วมึง
8:30
อ๋องั้นมันก็โอ้ทันอย่างนั้นทันอยู่แล้วแหละ
8:30 9:30ก็เสร็จแล้ว
เพราะเครื่องมันต้องโหลดของมาด้วยนะ
เหรอครับผมเเออเหรอ
เช้าเลยเราแก๊ปเช้าเลย
เหรอโอ้ก็แจ๋วเลย
เขาจัดให้เราเช้าเลย
ครับไปถึงนู่นก็นั่นสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ ได้ข่าวว่าวันนี้เลี้ยงรุ่นกันเหรอ
เออ
เอี่ยม
มึงสะดวกไหม
โอ้โห ก็นัดพวกผมผอเขาที่ลำพูนหนึ่ง
เหรอ 4 โมงเย็น
ไม่ได้ถุงก๊อฟมาเหรอคะพี่การไม่ได้
น่าจะไม่ยาวแล้ว
จ้ะ
ถุงก๊อฟมาเหรอ
เอาแล้วนะ
ลองนะ
เหรอ
ตัวได้มาก็เอาแล้ว
คุณแล้ว
เออ
ถุงสำรองนะคะ
เวลามันรัดตัวแล้วเกิน แป๊บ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 